สวัสดีครับผมอานนท์เมทัลนะครับแล้วเราก็กลับมาอยู่ในช่วง Rockcat Review นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า BOYA BY M วัน Pro นะครับผมอ่ามีคำว่า Pro ตามท้ายแล้วทีนี้มัน Pro ยังไง อธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมมันก็คือไมค์หนีบปกเสื้อเป็นไมค์ลาวาเลียตัวเนี้ยมันต่างจากเจ้าตัว บี วาย เอ็ม วัน ที่ไม่ Pro เนี่ยยังไงจริงๆฟังก์ชันกับสเปคเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเพิ่มฟังก์ชันลบสิบ ดี บี ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรและที่เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนึงก็คือช่องเสียบหูฟังนะครับผมโอ้โหอันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ผ่านมาก็คือไอ้เจ้าตัว บี วาย เอ็ม วัน เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีช่องเสียบหูฟังนะครับสำหรับตัวพิธีกรหรือว่าคนพูดเองเนี่ย ก็จะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับเวเวลาพูดทีนี้ตัวโปรมันก็มีมาให้แล้วอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปแกะกล่องกันเลยแกะกันสดๆตรงนี้เลยนะครับผมใครที่เคยดูรีวิวเจ้าตัว เอ็ม วัน มาแล้วเนี่ยก็ผมจะไปกันอย่างแบบรวดเร็วเลยนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับตามสไตล์ BOYA ในกล่องก็มีแค่คู่มือแล้วก็ถุงแบบมาอย่างเงี้ยครับเป็น ผมชอบ BOYA มากตรงนี้เลยก็คือมันสามารถทำให้เราแบบพกพาสะดวกนะครับไออะไรพวกนี้เนี่ยซื้อไมค์ลาวาเลียบางแบรนด์เนี่ยไม่ได้แถมอะไรมาให้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัวไมค์นะครับสายที่เก็บมาให้อย่างเรียบร้อยแบบนี้นะครับผม ข้างในก็ อุปกรณ์ พวกตัวแถมเนี่ยก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือตัวคลิปหนีบคลิปหนีบปกเสื้อแล้วก็อ่าแจ็คแจ็คแปลง สามจุดห้า ไปแจ็คโฟนนะครับผมแล้วก็มีตัวกันลมมาให้นะครับผมแค่นี้เลยอ่ะเหมือนเดิมครับผมทำการประกอบเออผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือในถุงเนี่ยมันไม่ได้มีแถมฐานมาให้นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัว บี วาย เอ็ม วัน เนี่ยก็มีแถมฐานมาให้อันนี้ผมเดาว่า น่าจะมีมาให้แล้วนะครับผม อ่านี่แกะ อ่ามีมาให้แล้วจริงๆด้วยนะครับผมแค่ดึงพลาสติกนี่ออกก็ใช้ได้แล้วนะครับผมอันนี้ดีมากเลยเพราะว่า บางทีเนี่ยอาจจะใส่ยากสักนิดนึงนะครับตอน แรกๆนะครับผมอาจจะต้องดึงสปริงแต่ก็ไม่ได้ยากมากอะไรมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะดึง อันนี้ออกเลยดึงพลาสติกออกโชะอ่ะ แล้วก็ใส่มันกลับเข้าไปนะครับผม อ่ะเรามาดูรอบๆตัวของมันก่อนเลยครับก็ จะมีไมค์แล้วก็มีเรามาดูเจ้าฟังก์ชันฝั่งนี้นะครับก็จะเหมือนพวก บี วาย เอ็ม วัน ตัวธรรมดานะครับก็คือถ้าเราจะใช้กับมือถือเนี่ยก็เลื่อนลงมาข้างล่างถ้าเกิดจะใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้องใหญ่เนี่ยก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมปรับกลับลงมาที่แคมเมราด้วยนะครับไม่งั้นฐานคุณจะหมดนะครับผมอย่าเปิดทิ้งไว้นะใช้งานปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ปุ๊บกลับลงมาที่สมาร์ทโฟนนะครับผมส่วนอีกด้านนึงเนี่ยก็จะมีศูนย์ก็คือการอัดบันทึกเสียงแบบธรรมดานะครับผมส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบลบสิบ ดี บี นะครับหรือว่าเอาไว้ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามันมีเสียงรบกวนมากสมมติว่าเราไปในงานคอนเสิร์ตเนี่ยสมมุตินะ ก็ปรับมาที่ลบสิบ ดี บี ก็จะช่วยให้ ลดเสียงรอบรอบข้างออกได้ได้บ้างแล้วก็จะได้ได้ยินแต่เสียงเสียงเรานะครับผมก็คือลดเสียงให้มันมีความไวต่ำก็คือรับแค่เฉพาะใกล้ๆเสียงไมค์เนี่ยเท่านั้นแล้วก็ตัดเสียงรบกวนอื่นๆออกไปอะไรเงี้ยครับอ่ะประกอบหัวไมค์ติดฟองน้ำเข้าไปนะครับผมคลิปหนีบปกเสื้อเนี่ยหนีบไป ตรงตรงนี้นะครับผมตรงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เหนียบเข้าไปดันเข้าไปนะครับผมโชะเรียบร้อยง่ายๆนะครับผมด้านหลังก็จะมีที่หนีบมาให้เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ BOYA อ่ะเรามาต่อกันที่ตัว พอร์ตหูฟังด้านหลังนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยอ่าผมลองแล้วนะครับผมเราไม่สามารถเสียบกับกล้อง DSLR แล้วก็สามารถมอนิเตอร์ไปได้นะครับอ่าเสียงมันจะไม่ออกนะครับเสียงมันจะไม่มาแล้วก็ที่สำคัญก็ถ้าเกิดคุณเอาหูฟังมาเสียบตรงตรงนี้ แล้วก็เอาสายไมค์ของมันเสียบกับตัวกล้องเนี่ยเสียงมันจะไม่มานะครับผมเสียงมันจะดับไปเลยนะครับผมอ่ามันเอาไว้ใช้สำหรับอ่ามือถือหรือว่าแล็ปท็อปแล็ปท็อปเนี่ยผมยังยังไม่ได้ลองแต่เมื่อกี้เนี่ยผมได้ลองกับมือถือไปแล้วมันเอาไว้ย้อนฟังคือ playback อะ playback ย้อนย้อนฟังได้อีกทีนึงแต่ไม่สามารถฟังได้แบบ real time นะครับผมซึ่งก็มันจะมีประโยชน์นะครับตรงตรงที่แบบว่าปกติเนี่ยเวลาเราเสียบอัดกับมือถือเนี่ย พอเสียบอัดกับมือถือโชะอย่างเงี้ยแล้วเราก็อัดไปซึ่งเวเวลาอัดเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องถอดแจ็คนี้ออกก่อนเพื่อให้เสียงเนี่ยมันออกมาลำโพงที่เราจะฟังเสียงที่เราอัดไปเมื่อเมื่อกี้แต่ตอนนี้เราไม่ต้องถอดสายออกแล้วนะครับผมก็คือว่าตอนที่เราจะเล่น playback เนี่ยเราก็เอาหูฟังเนี่ยมาเสียบรูนี้มาเสียบเข้ากับรูนี้แล้วก็สามารถมอนิเตอร์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องถอดแจ็คหูฟังออกจากโทรศัพท์นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของมันที่ให้มันให้มานะครับผมอ่ะทีนี้เราจะไปลอง test กันเลยตอนนี้นะครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่เนี่ยนะครับเป็นเสียงจากกล้อง Canon อี โอ เอส แปดสิบ ดี ที่ผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมเป็นเสียงไมค์ built-in ว่าง่ายเดี๋ยวผมจะลองเสียบสดๆแล้วก็ฟังเลยว่าเสียงมันต่างกันยังไงนะครับผมหนีบไว้ที่ปกเสื้อแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเปิดจากตรงเนี้ยไปที่แคมราด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้ผมจะใช้กับกล้องใหญ่นะผมยังไม่ได้ใช้กับมือถือนะ ปรับไปที่แคมรานะครับผมเสียบเข้าเข้าไป เป็นไงครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงที่ต่อผ่านไมค์ BOYA BY M วัน Pro ตัวนี้นะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะลองกดลบสิบ ดี บี ตรงนี้ดูนะครับผมมันเอาไว้ตัดเสียงอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมว่ามันเอาไว้ตัดเสียงอ่ารอบรบกวนรอบข้างอย่างเช่นตอนนี้ก็อยู่ในห้องก็จะมีเสียงแอร์นะครับเสียงพัดลมคอมที่ดังอยู่เดี๋ยวผมลองกดลบสิบเดซิเบลนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับตอนนี้เสียงก็ลบสิบเดซิเบลแล้วนะครับผมเสียงที่คุณได้ยินตอนนี้เป็นไงบ้างครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเอางี้ดีกว่าอ่าเดี๋ยวผมกลับมาที่ศูนย์ก่อนปุ๊บอ่าตอนนี้ผมกลับปรับกลับมาที่ศูนย์เดี๋ยวผมจะลองนิ่งแล้วก็เงียบสักพักหนึ่งดูซิว่าไมค์ตอนนี้มันเก็บบรรยากาศหรือเสียงรอบข้างได้ขนาดไหนอ่าเดี๋ยวผมจะลองเงียบนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองลบสิบเดซิเบลดูนะครับผม โชะ อ่านี่คือเสียงสิบเดซิเบลเดี๋ยวผมจะลองเงียบนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมถ้าก็คือผมแนะนำถ้าเกิดเราอัดเสียงปกติเนี่ยก็ปรับไว้ที่ศูนย์นั่นแหละครับดีดีแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ไปในสถานที่ที่มันจอแจหรือว่าที่ที่ผู้คนเยอะๆหรือเสียงรบกวนเยอะๆอะไรเงี้ยก็ปรับไว้ที่ศูนย์แต่ถ้าเกิดไปในที่มันจอแจแออัดอะไรเงี้ยก็ลบสิบเดซิเบลที่เสียงแบบดังมากๆอะไรเงี้ยก็ลบสิบเดซิเบลไปก็จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับผมอ่ะวิธีการเช็คว่าเสียงเข้าไม่เข้าก็นั่นนะครับ เกาหัวไมค์อย่างนี้นะครับเกาหัวไมค์ อ่าถ้ากราฟในในกล้องมันเด้งๆเนี่ยแสดงว่ามันเข้าอ่าเดี๋ยวผมจะลอง test กับมือถือดูนะครับผม อ่าสวัสดีครับผมวันนี้
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้เราก็มา test เสียงในในห้างนะที่ที่มีผู้คนจอแจแล้วก็มีเสียงที่เขาประกาศกันอยู่
ค่ะ สปอตโฆษณาตลอดเวลาเลย
อ่าเสียงก็จะ ก็จะลกๆหน่อยประมาณนี้ก็เสียงเราก็เป็นประมาณนี้แหละไมค์มือถือไมค์มือถือก็ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราไปลองใช้ไมค์เจ้าตัว
ใช่ค่ะใช่ นี่ BOYA
อะไร BOYA บี วาย เอ็ม วัน Pro นะครับผมมัน Pro ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเรามาเสียบเสียบสายกันเลยอ่า
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test อ่านี่ก็เป็นเสียงจากไมค์ BOYA บี วาย เอ็ม วัน Pro เดี๋ยวผมจะให้น้องเหมยลี่ test นะครับผมอ่ะเอาไปติดปกเสื้อเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองติดปกเสื้อก่อนว่าเอ๊ะเขาติดปกเสื้อแล้วจะได้ยินชัดไหม
ใช่
นะคะ
อ่าอ่าลองพูดดู
ฮัลโหล test สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเหมยลี่นะคะนะคะ วันนี้เราก็มา
ใช่
test เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นไมค์เนาะที่เป็นตัวช่วยสำหรับใครที่บอกว่าถ่ายทำยูทูบเบอร์
อ่า อืม
นะคะ อยากจะมาเป็นแบบพิธีกรต่างๆเนาะวันนี้ทำได้ผ่านไมค์ตัวนี้กับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้เสียง เสียงพี่อาจจะไม่ได้ยินเท่าชัดชัดเท่าของน้อง
ถูก ใช่ เพราะว่าเหมยติดไมค์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็พิสูจน์เช่นกัน
ใช่
เกาหัวไมค์
ใช่ ใช่อ่ะเกาเกา
<laughs> เกาหัวไมค์นะ เดี๋ยวเรามาลองเกาดูนะคะ ว่าเอ๊ะได้ยินชัดหรือเปล่าไมค์เขาดีจริงไหมจาก BOYA นะคะ
แต่เดี๋ยวมันอ่าเดี๋ยวมันจะมันจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือไอตัวนี้เลยตัว ลบสิบ ดี บี เดี๋ยวต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะให้น้องติดอ่ะติดติดไปเหมือนเดิม
โอเคค่ะ
ตัว Pro เนี่ยมันจะมีลบสิบ ดี บี มาให้อ่าอ่าเดี๋ยวผมอ่าลองลองพูดไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Hello test test one two three <laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพูดเหมือนเดิมนะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลบสิบ ดี บี ให้ดูนะครับผมกดตรงนี้นะ กดกดตรงนี้โชะ โอเคนี่ลบสิบ ดี บี แล้ว
Hello test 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 one two three
อ่าเสียงก็จะเป็นประมาณนี้
เอ ใช่
ก็ไอ้ลบสิบ ดี บี เนี่ยมันเอาไว้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างอ่าลองลองอ่าพูดพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย
อ๋อ อันนี้คือตัดเสียงรบกวนรอบข้างไปเลยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอยู่กันที่นี่เลยอยู่ในห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานี
ใช่
เรามีเสียงสปอร์ตโฆษณาเรามีเสียงคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ใช่ ใช่ ด้วย
เออ นะคะ
อ่า
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลย
แต่พี่แนะนำให้เปิดเป็นศูนย์ดีกว่าเดี๋ยวลองเปิดไว้ที่ศูนย์
เป็นศูนย์ดีกว่า
อ่าเป็นศูนย์ปุ๊บอ่ะ
อ่ะ เป็นศูนย์ดีกว่า
เสียงก็จะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะนะคะ
ครับผม
โอเค
มีมีคนบอกว่าอยากอยากให้น้องเหมยลี่ถอด ถอดแมสหน่อยครับอยากอยากเห็นหน้าครับ
<laughs> ถอดแมสเหรอคะ
ครับผม
เคยได้ยินคำนี้ไหมเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วอยากหงายหลัง
ว่า โอเคครับ
อ่ะถอดให้ดูนิดนึงถอดให้ดูนิดนึง
อ่านิดนึง จ้า
เย
โอเคก็จะประมาณนี้
้ ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะสรุปนะครับสำหรับเจ้า BYM วัน Pro ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไมค์หนีบปกเสื้อที่โปรขึ้นมานิดนึง ซึ่งราคาของมันเนี่ยไม่ถึงพันอีกแล้วนะครับผมแถมยังได้ฟังก์ชันลบ สิบ ดี บี มาด้วยนะครับ แล้วก็มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มาให้มอนิเตอร์ตอน Playback นะครับอ่ามอนิเตอร์ตอนสดไม่ได้นะ ต้องมอนิเตอร์ตอน Playback เท่านั้นนะครับผมซึ่งใช้ได้กับมือถือเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของมันนะครับผมแต่ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ สายก็ให้มายาวมากนะครับแถมมีกระเป๋าให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับเข้า Facebook นะครับผม search ไปที่เพจ Rockcattv ศูนย์รวมเครื่องดนตรีนะครับผมแล้วก็บอกเขาได้เลยว่าเอาเจ้าตัว BYM วัน Pro ตัวนี้นะครับผมก็ทักไปหาซื้อหาจับจองกันได้เลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาสั่งซื้อสินค้าที่ร้านของเรานะครับผม Rockcattv ศูนย์รวมเครื่องดนตรีนะครับผมเจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ